ร้อยไม่เหรอ
เอาเค้กไปอบนะ
ไม่ต้อง
พื้นผิวร้อนข้อควรระวัง
กราฟิกไปเลย กราฟิกเป็นพ่อครัว
ไหม้แล้วนั่นน่ะไหม้ละ
ไม่ต้องหรอก ขอขี้ ขอขี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้ย
เอาไหม้แล้วน้ำตาลแล้วอย่างนั้น
ยัง ขอขี้ ขอขี้ อะไร
จะดำแล้วนั่นน่ะ
เพื่อนงงเลยใครทำ
ใครทำใครทำใครทำเร็ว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 เอาถังดับเพลิงมาถังดับเพลิงถังดับเพลิงอยู่ตรงไหน เอาไปไปไปหยิบถังดับเพลิงไปดับเพลิงเร็ว ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องหยิบมาก่อน ไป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 อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน โอ้ดับเพลิงดับเพลิงโอ้โห โอ้สุดยอดมากเลย
เมื่อกี้ควันมองไม่เห็นเลยอะ
โอ้ เก่งชุดๆดับเพลิง อืม อะไรนะ
เพื่อน
เพื่อนเพื่อนทำอะไร
เพื่อนแช่แข็ง
เพื่อนแช่แข็ง ใครเอาเพื่อนมาแช่แข็ง
เพื่อน
เพื่อนเข้าไปแช่แข็งเอง สู่เชฟเรามีแต่เชฟมาอยู่ข้างหน้าเห็นไหม เชฟมาอยู่เต็มข้างหน้าเลย เชฟมาเอาของหรือเปล่า
ไว้
อุ้ยมีแต่คนอยากเข้าไปแช่แข็ง
ไว้ ว้าวหายหนาวแล้ว
อืม
ยำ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  มีอย่างหนึ่งก็ได้นะ เหยียบดีกว่า
เหยียบอะไรล่ะ แดนเหรอ
ใช่ได้ในตู้
แดนในตู้
เพื่อนมองเห็นแล้ว เอาไปข้างเลย
เอาเพื่อนเพื่อนเข้ามาด้วย อ่ะปิดตู้ปิดตู้เพื่อนโอเค แล้วเราจะมาอยู่ในตู้กันทำไมสามคนเนี่ย
ปิ๊บปิ๊บ
เพื่ออะไรเนี่ย
ปิ๊บ
ว่างงาน โอเคออกไปเลยเพื่อน
ว้าวเจอเฟรนช์ฟรายเอามาให้สักคนหนึ่งกินดีกว่า
เจอเฟรนช์ฟรายโอ้เชื่อคือ เอาแล้วเพื่อนเข้าไปเหยียบทำไมนั่นน่ะ
ไม่ใช่ลูกค้า
อ๋อก็นึกเพื่อนเข้าไปทอดตัวเอง
ถ้าทิ้งถังขยะ
ก็นึกว่า ขายขาทอด
ลูกค้าขาเหี่ยวแล้ว
อืม ไหม้แล้วเนาะไหม้แล้วเนาะ
อะไร
เป็นไฟ
ไม่เห็นหรอก ได้แล้ว ใส่จานก่อน
รู้สึกวุ่นวายมากเลยร้านเนี่ย อ้าวจานหาย เพื่อนเอาไปซ้ำ เพื่อนหยิบจานเราไปอะไรเราเพิ่งเอาขึ้นมาเธอทำไมเป็นอย่างนั้น เพื่อนนี่จริงๆเลย
เราเอาขึ้นมา ไว้
โอ้ ใส่ซอสมะเขือเทศ กินเถอะ เฮือเฮือ
ให้ลูกค้ากิน
โอ้โห
มีสองคน
ถือแบบไอ้นี้มากเลยอ่ะ
โอ้ยอีอะ
โออีอาอีอาอีโอโอโออีอาอีอาอีโอโอโอเลย ลูกค้าบอกกินได้ไหมครับ โอ้โอ้โอ้
เพื่อนเอามาผิดคน
เฮือ นั่นไงแต่กินได้นะคนนั้นโอเค เหลือคนนั้นอะ เบอร์เกอร์อะ
เขาไม่ให้เอาเงินมา เดี๋ยวเมียนเอาไปทอดนะไม่ให้เอาเงินมา
ไม่ยอมจ่ายตังค์ใช่ไหม
ใช่เราเป็นคนจนแต่ว่าที่ว่าเราเป็นคนรวยแม่เราบอกว่าให้ไปขายของอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ย
แม่เธอโหดร้ายมากเลยเนอะ
โถเอ้ย5 อันก็เอาไม่ได้1 อันก็เอาไม่ได้ตังค์
โอ้ แม่เธอนี่โหดร้ายมากเลยนะ
เราอยากซื้ออะไรดีอ่ะ เราต้องการซื้อเบคอนน่ะ
เธอต้องการซื้อเบคอนเหรอ
แต่เราไม่มีตังค์
ทำไมแม่เธอไม่ให้ตังค์เหรอ
ใช่
ก็แม่บอกว่าให้ไปทำงานก่อนไง
เราไปทำงานแล้วก็เรากลับบ้านแล้วก็เราไปบอกแม่ แล้วตัวเองไปทอดดีกว่า เอ้า ไม่ไปแล้ว
ไม่แล้วเหรอ
เฟรนช์ฟราย ทิ้งถังขยะเอาทิ้งไม่โดน อะไร
อืม
เอ้ย ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ เอ้ยตกใจ อันนี้เฟรนช์ฟรายนี้ไม่แล้วไม่รู้ใครทำ
เออใครทำนะ
เพื่อน
เธอเดี๋ยวเราพาพี่ดิ๊กออกไปข้างนอกแป๊บนึงนะ